อุ้ย
ไหนอะ
ไปไหนอะใส่เสื้อทีมชาติไทยอะ
ไปเดอะนายกินกาแฟ วันนี้นะฮะช่องปาล์มพาไปเที่ยวนะฮะเนี่ยชื่อไอเดียชื่อช่องเท่ปะชื่อทำไมใหม่เลยอะนะฮะวันนี้เรามาตามติดชีวิตหนึ่งวันว่าทำอะไรบ้างกำลังไป
ไม่ไม่
สนามราชมัง วันนี้เราจะไปเชียร์ทีมชาติไทยกับ M150 นะครับ
อ่าฮะ
ไทยกับทางไต้ถุนนะฮะ
ไต้หวัน
ไต้ถุนไปทำไมฝุ่นเยอะอย่าไปนะฮะ
มันไม่ไต้หวัน
เจอกับไต้หวันนะฮะประมาณทุ่มครึ่งนะฮะมีตูเต้ไปรอที่สนามแล้ว เห็นบอกไปตั้งแต่ประมาณสักหกโมงเช้าอ่ะไม่รู้ไปทำไม
ผมไม่มีงานอื่นแล้วมั้ย
ใช่พวกนี้งานน้อย influ influ ใหม่อ่ะงานน้อยไม่ค่อยเยอะหรอกนะก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปแต่ว่าเราจะแวะกินกาแฟก่อน เวลาผมไปราชมังเนี่ย สิ่งที่ผมไปทำประจำเลย ก็คือจะไปนวดเอ้ยไม่ใช่ก็คือจะไปร้านกาแฟก่อน
เอ้ย ของขึ้นชื่อราชมังมันมีอะไรบ้างพี่
น่าจะราชมังชุบแป้งทอดนะถ้าจำไม่ผิดจะบ้าเลยก็มีไอ้นี่ไงอะไรนะปลาเผาป่ะ
ไม่ใช่ อ่า
แต่ว่าจะมีผมจะแวะร้านกาแฟก่อน แวะกินกาแฟส้มก่อนเพราะว่าเมื่อคืนก็นอนน้อย
อืม
ที่นอนน้อยนี่ไม่ใช่อะไรนอนคนเดียว เมียไม่อยู่นอนน้อย
นี่
ถ้านอนเยอะก็คือนอนหลายคน
ไม่ใช่เลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ภารกิจไปเชียร์ทีมชาติไทย อุตส่าห์ไม่พากย์ทีมชาตินะเพราะว่าพากย์ทีมชาติทีไรแพ้ทุกทีเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่พากย์เราไปดูดูดิว่าเล่นในบ้านแท้ๆจะชนะไหม
อืม อ่าฮะ
ไปสนุกกับ M150 ครับ
จัดไป
ก็เรามา drop กันที่เดอะไนน์พระรามเก้าฐานประจำแล้วก็มากินนี่กาแฟ M150 นะฮะ
ทุย
เราต้องเตรียมพร้อมแล้วก็วันนี้อยู่กับนี่ influ ซูเปอร์สตาร์ชื่อดังอ่า เป็นช่องตากีตักดีนะครับ ที่แอบแม่พาแฟนแมงกิจนะครับ
อุ้ย
นะฮะก็มาจับได้เพราะว่าแฟนเอาแฟนทำวีซ่าด้วยแค่นั้นเองนะไอ้ที่ใจไม่บริสุทธิ์นะเดี๋ยวเราตอนนี้ประมาณสักสามโมงกว่าๆเขานัดสี่โมงครึ่งนะก็ยังไม่ขยับไปไหน ยังอยู่ที่นี่อยู่นะครับแอคไงทำตัวเป็น influ ซูเปอร์สตาร์เดี๋ยวไปเจอกันสนามราชมังครับ
Two hours later.
เดี๋ยวติดไว้ข้างหน้าครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงไปสุดทางเลี้ยวขวาที่จอดรถจะอยู่ขวามือ
อ่าได้
แล้วเดี๋ยวจอดรถเสร็จอะครับพี่ปามาเจอผมตรงหน้าทางเข้าตรงนี้ เดี๋ยวผมจะมีเสื้อให้
อ่า ได้ครับ
เดี๋ยวผมไปลองดูก่อนนะ
ได้ มึงจำที่เขาบอกได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมบอกอีกที
ได้ครับ
ว่าไงครับพี่ปาล์ม
ไม่รู้เขาพูดอะไรงงกัน
ตอนนี้เป็นไงบ้างรถติดไหม
ครับ ติดรถติด
นี่เฮ้ยคุยตำรวจรู้จักพี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาปาบุรยา
คนดังครับ คนดัง
เสียงดังไอ้นั่นก็ธรรมดาก็พอๆกับเจชนะทิพย์สองก็สองกระใสอยู่แล้ว
แต่เมื่อ ตรงนั้นสินแต่เมื่อกี้เข้ามาเขาเขาไม่ดูเลยนะ
อ่า แล้วผมมันผมเด็กมาดามด้วย
มาดามแป้งเลยเหรอ
มาดามเฮง เพราะว่าผมชอบใช้สบู่มาก
โอตัวเหม็นได้ไงอะ
ใช่
เมื่อกี้เข้ามาเขาไม่แค่พี่เปิดกระจกก็คือเข้าได้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยเปิดกระจกเมื่อกี้ตำรวจแม่งยืนร้องกรี๊ด
โอ้ยเพราะว่าโหชอบพี่
เหยียบรถล้อทับตีน
โอ้โหเฮ้ยมีคนขับเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
สนามศุภชลาศัยครับไปทำที่อะไรนะครับ
เป็นไง
สนามราชมังคลากีฬาสถาน วันนี้เราจะดูเกมเอเชียนคัพชนะเท่านั้นไทยเจอกับไชนีสไทเปหรือว่าไต้หวัน ก่อนจะไปตัดกับเติร์กเมนิสถานนะสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องผ่านไอ้นี่ก่อนทัณฑสถาน
เฮ้ย ไปทำไมคุก
เราต้องผ่านจุดนี้ให้ได้ แล้วก็ไปถึงนัดสุดท้ายกับเติร์กเมนิสถานแต่สิ่งที่เราต้องทำก่อนเลย
อือฮึ
คือไปหาลูกค้าก่อน
ถูกต้อง
ดูภาพ
ไป
บรรยากาศ คนประมาณแปดหมื่นกว่าคน
โอ้โห เวิงว้างเลยตอนเนี้ย
ไม่ไปซื้อปลาเผาอยู่ข้างหลัง
ไปไปปะเผาข้างหลัง
เวลามาราชมังสิ่งหนึ่งที่ผมพลาดไม่ได้เลย คือมาแดกมาแดกส้มตำหลังนี้
เฮ้ย เป็นไงพี่ร้านนี้
แต่ว่าที่ผมมีแรงในการทำงานทุกวันนี้ได้ก็เพราะ M150
โอ้ถูกต้อง
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
ถูกต้อง
จะไป M M150 เพราะว่าเราสดชื่นตลอดกับ M150
นะฮะ
นะงานนี้เนี่ยเป็นงานใหญ่บอลไทยไปได้ทุกที่แต่ที่ที่ดีที่สุดคือ M150
บรรยากาศแฟนบอลตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ประมาณสามแสนกว่าคน
โอ้โห มาทำอะไรกัน
อยู่บางกะปิ
รถติดอะ
อยู่รถติดนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอตูเต้ก่อนเรานัดไว้นะครับแต่ว่าเมื่อจริงๆบอลเตะทุ่มครึ่งแต่ผมมาตอนเนี้ยบรรยากาศประมาณ 11โมงเช้า 11 โมงเนี่ยคนมาเต็มแล้ว
โอ้โห
11โมงเห็นปะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเที่ยง คนดูไม่ได้อะไรเลย ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
หันฟ้าบ
ดีที่สุดนะฮะ
บูธนี้เป็นไงครับ
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
โอ้โห เป็นไง
ดีที่สุดแล้วเอ็มร้อยบอลเนี่ยเตะตั้งแต่ทุ่มครึ่งอ่ะ จบเที่ยงคืนยังได้อ่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าเราดีเอ็มร้อยห้าสิบ
ถูกต้องช่วยกระปี้กระเป๋า
เดี๋ยวไปเจอกัน ถูก เดี๋ยวบรรยากาศในบูธเอ็มร้อยห้าสิบเป็นยังไงนะ รอดูเลย
ที่ไม่เอา M150 ให้นักบอลกินว่าจะได้กระปี้กระเป๋า
วันนี้ชนะไต้หวันเพราะกินเอ็มร้อยห้าสิบ
เอาจริงเหรอ
แล้วแต่กินเจ็ดแปดขวดอะ
โอ้โหกิน M150 เลยเหรอ
เยี่ยวเหลืองเต็มโถหมดอะ
โอเคพี่ พาพาไปชมบูธหน่อยครับ
สำโรงมาหน่อยดิ
สัมภาษณ์ต้องให้เล่นเสียงดังเนี่ย
เป็นไงบ้างไทยกับการเจอไต้ฝุ่นเนี่ยมันมีความรู้สึกไต้หวัน
ไทยไต้หวัน เรียกพายุมายัง
เฮ้ยของดีของดีของดี เฮ้ยเขากำลังทำอัลบั้มใหม่
อะไร
เพจเพจมาก กี่กี่เพลง
เพิ่งปล่อยมาเมื่อวาน
ขอโทษนะสับกล้องเนี่ยไมค์ที่อะไรเต็มไปหมดเลย
คือมึงจะติดอะไรขนาดไหนเนี่ยกลัวไม่ดังเหรือทำไมเนี่ย
ไม่แล้วแล้วเพลงมีกี่
ไม่รู้กลัวไม่ดังเลยไง
อัลบั้มมีกี่เพลง
แป๊บนึงพี่ถามพี่สีรอบพิธีกรอาชีพจริงไหมเนี่ย ไม่ได้จำข้อมูลอะไรมาเลย เพลงที่ทำไปเป็นยังไงบ้าง ไม่ใช่เพลงผมอันนั้นที่บอกเพลงอ่ะ
ครับ
อันนี้วันที่แซม
เพลงที่เป็นเป็นตัวชูโรงชื่อเพลงอะไร
เพลงสองคำพนอครับ
อ๋
เพลงเพลงช้า เป็นเพลงรักครับลองฟังดู
ไอชื่อเพลงไอเอาหมาหน้าวัดอะไรชื่อเพลงอะไรนะ
ไม่ใช่ อันนั้นเพลงอีกเพลงหนึ่ง
อ๋อ
อัลบั้มหนึ่งยังไม่ทำ
อันนี้อยู่ค่ายอะไรอาเจกอากูอากู
อะไรยนต์หรือเปล่าเนี่ย ตะปาม
แล้วจะออกออกอากาศเมื่อไหร่อัลบั้มไออัลบั้มเนี้ย
ฮะ จริงๆ ไม่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่เนี่ยเขาเรียกว่าเมื่อไหร่ได้ทำงานเนี่ยเขาเรียกว่าลงสตรีมมิ่งครับ ไม่ใช่ออกอากาศ
สตรีมมิ่งอ่า
อ่า
ติดตามได้
ไหนนะมืออาชีพจริงวะเนี่ย
ทางช่องอะไร
ฮะ
ช่องอะไร
อุ้ยถาม on ช่องช่อง To Be Number One
เก็บเก็บเลยเก็บไม้เลย เก็บไม้เลยจากกล้องเก็บ
โอ้ย แนะนำตัวก่อน
หอมดีกว่าไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเสียงแฟนบอลไทยหน่อย
เย้
ทักทายทุกท่านนะครับวันนี้ผมสุดๆอยู่แล้วเพราะว่า ไปใช้ชีวิตให้เกินร้อยอยู่แล้วผม
ชอบทำไมต้องหันไปดูอ่ะ
ผมเมื่อยหลังเฉยๆ
อ๋อ
นะฮะ อยู่กับผมปาล์ม3บาท5บาท
ครับ แล้วก็ผมตูเต้จากตูดูบอลไทยนะครับอ่า
และ อ่า วันนี้เนี่ยเพื่อเอ็มร้อยผมมาเต็มที่เลย
โอ้โห
ทิ้งทุกงาน
โอ้โห
ข้าวเช้าไม่กินกินแต่เอ็มร้อยแต่เช้า
โอ้โห เกินไปป่ะ เกินไปป่ะ
อ่าอยู่อยู่ได้ได้นะโอเค
ไหนลองชิมเอ็มร้อยอ่ะพี่เป็นไง
สดชื่น
สดชื่นนะ
ขวดที่สี่
โอ้เอ็มร้อยเหรอ
ดูตาดิ สดชื่นมาก เพราะว่าเอ็มร้อยคือต่อให้ง่วงงอนก็ต้องเอ็มร้อยดีที่สุด ดีมาก
อะไรหมายถึง
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เต็มเต็ม
เกินร้อยอยู่แล้ว ใครอยากได้เสื้อตัวนี้นะครับ ลงภาพอัพโหลดภาพแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กเชียร์ไทยให้ใหญ่เกินร้อยแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้เสื้อเป็นของตัวเองไปนะครับผม
ไหนเป็นยังไงอ้นกับอีฟยืนโชว์หน่อย อ่า นี่
เอาปากกายืนโชว์หน่อยเร็ว
คือเป็นเสื้อหน้าตัวเองนะ
น่ารักไหมน่าน่ารักไหมน่ารักไหม
ไม่ใช่หน้า เสื้อหน้าตัวเองไม่ใช่หน้าไอ้พวกนี้นะ ถ้าหน้าไอ้พวกนี้ไม่น่าเอาล่ะ ถ้าเป็นหน้าตัวเองได้อยู่
ผิดด้านผิดด้านอ่านผิดด้าน
ชีวิตไม่ได้มีแค่งานจำไว้
แต่ที่มาก็มาทำงาน
ใครบังวะ ไป
สกอร์เท่าไหร่ครับ สกอร์เท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบแอดด้าสี่ร้อย นี่ครับธงของ M150 นะเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้ทั้งเกมเลยก็จะดูบอลแบบเนี้ยผ่านเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็จะไม่ดูบอลแล้วก็ฟังวิทยุเอา สุดยอดครับธงใหญ่มาก โอ้บอลไทยเชียร์กันมันสนุกจริงครับ ต้องขอบคุณ M150 ครับกับฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ดีๆแบบนี้นะฮะหวังว่าจะเก็บชัยชนะได้แบบเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าอย่าลืมครับแฟนบอลชาวไทยนะครับ นี่เลยเสื้อเท่ๆกับ M150 อยากได้เสื้อลายตัวเอง ติดตามรายละเอียดได้ที่เพจของช้างศึกรับรองได้เสื้อ แบบนี้ไปใส่เท่เดินเที่ยวเท่มากนะฮะสุดยอดนะ.